สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องสุขภาพเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงอายุขัยใช่ไหมครับว่าจะอยู่ได้ยืนยาวแค่ไหน แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองคุยกันในอีกมุมหนึ่งนะฮะ ที่เรียกว่า health span หรือพิกัดสุขภาพครับ
ค่ะ health span ก็คือจะว่าไปมันคือจำนวนปีที่เราใช้ชีวิตแบบมีสุขภาพดีจริงๆอะค่ะแบบว่าปราศจากโรคเรื้อรัง หรือความเจ็บป่วยความพิการที่มันมาลดทอนคุณภาพชีวิตเราอะมีข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะสำหรับบ้านเราเนี่ยอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 77.7 ปี
อืมก็ถือว่าสูงนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ health span เฉลี่ยอยู่ที่ 68.3 ปีเอง
โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ เกือบเกือบ10 ปี
ใช่ค่ะ นั่นหมายความว่าช่วงเกือบทศวรรษสุดท้ายของชีวิตเนี่ย หลายคนอาจจะต้องอยู่กับความเจ็บป่วย ไม่สบาย
เป็นช่องว่างที่แบบน่าคิดเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องนี้ดูเหมือนจะสำคัญขึ้นเรื่อยๆด้วย ผมเห็นตัวเลขเศรษฐกิจสุขภาพ หรือที่เขาเรียกว่า wellness economy ทั่วโลกเนี่ยโตเร็วมาก คาดกันว่าจะสูงถึง 8.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ ภายในปี 2027 เนี่ย
ค่ะ ตัวเลขมหาศาลเลย แล้วเราจะเพิ่มปีสุขภาพดีหรือ health span ของเราได้ยังไงบ้าง ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมันก็ชี้ไปหลายปัจจัยนะ แต่หลักๆ เลยคือความเข้าใจเรื่องความอ้วนให้ถูก กับเรื่องความสำคัญของกล้ามเนื้อค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องความอ้วนก่อนเลยไหมครับ ต้องเข้าใจยังไงให้ถูก
ได้ค่ะ คือคำว่าอ้วนหรือ obesity เนี่ย จริง ๆ มันไม่ใช่แค่น้ำหนักตัวเยอะนะคะ แต่มันคือการที่ร่างกายเรามีไขมันสะสมมากเกินไป มากจนมันเริ่มส่งผลเสียต่อสุขภาพ เพิ่มความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCDs ที่เรารู้จักกันดีทั้งเบาหวาน ความดันสูง ไขมันสูงพวกนี้แหละค่ะ
อ๋อครับครับ แล้วเราพอจะมีวิธีดูเบื้องต้นไหมครับว่าเราเข้าข่ายหรือยัง
ก็มีวิธีง่าย ๆ ที่ใช้กันบ่อยนะคะ อย่างแรกคือวัดเส้นรอบเอวสำหรับผู้หญิงเนี่ยไม่ควรเกิน 80 เซนติเมตร ส่วนคุณผู้ชายก็ไม่ควรเกิน 90 เซนติเมตรค่ะ
80 กับ 90 นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกวิธีคือดูค่า BMI หรือดัชนีมวลกาย แต่ต้องใช้เกณฑ์สำหรับคนเอเชียแปซิฟิกนะคะ ถ้าค่า BMI เกิน 23 เนี่ยก็ถือว่าเริ่มมีน้ำหนักเกินแล้วหรือท้วมแล้วล่ะค่ะ
23 นี่คือเริ่มท้วมแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ผมเคยได้ยินว่าบางทีคนดูผอมๆ หรือ BMI ปกติ ก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกัน ที่เรียกว่าอ้วนซ่อนเร้น หรือ sarcopenic obesity อันนี้น่าสนใจครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้น่ากังวลมาก คือภาวะ sarcopenic obesity เนี่ยมันคือการที่เรามีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายสูง แต่สวนทางกับมวลกล้ามเนื้อที่น้อยมากๆ แม้ว่าค่า BMI อาจจะดูปกติก็ตาม
อ๋อ คือน้ำหนักไม่เกินแต่ไขมันเยอะ กล้ามเนื้อน้อย
ใช่ค่ะ พบได้บ่อยเลยในกลุ่มคนทำงานออฟฟิศนั่งโต๊ะนานๆ ไม่ค่อยได้ขยับตัว หรือในผู้สูงอายุ ซึ่งภาวะนี้จริง ๆ อันตรายนะคะ เพราะมันเพิ่มความเสี่ยงทั้งหกล้มง่าย ภาวะดื้ออินซูลิน แล้วก็นำไปสู่เบาหวานได้ง่ายขึ้นด้วย
พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับว่าไอ้ไขมันมันไปสะสมได้ไงในภาวะแบบนี้
ถ้าเราไปดูภาพจากเครื่องสแกน CT จะเห็นชัดเลยค่ะ ไขมันที่เป็นส่วนสีดำๆเนี่ย มันไม่ได้แค่พอกอยู่รอบๆ กล้ามเนื้อที่เป็นสีเทาๆนะคะ แต่มันแทรกซึมเข้าไปในตัวมัดกล้ามเนื้อเลย ลักษณะจะคล้ายๆ ลายหินอ่อนบนเนื้อวากิวอะค่ะ
โอ้โห นึกภาพออกเลยครับ
หรือเหมือนไขมันที่พอกตับห่านฟัวกราสแบบนั้นเลยค่ะ ซึ่งหมายความว่าไขมันมันเข้าไปแทนที่ แล้วก็ไปรบกวนการทำงานของกล้ามเนื้อโดยตรงเลย
โอ้โห เข้าใจเรื่องอ้วนซ่อนเร้นแบบนี้แล้วมันทำให้เห็นเลยนะครับว่า การดูแลสุขภาพแบบเดิมๆ ที่แบบรอให้ป่วยแล้วค่อยรักษา หรือทรีทเมนต์เนี่ยมันอาจจะไม่พอแล้วจริง
ใช่ค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้แนวคิดเรื่องสุขภาวะที่ดี หรือ wellness มันเข้ามามีบทบาทมากขึ้น คือ treatment เนี่ยเป้าหมายหลักคือรักษาคนป่วยให้หาย หรือกลับมาปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้
ๆ ครับ
แต่ wellness เนี่ยมันเป็นการดูแลเชิงรุกค่ะ คือทำให้คนปกติเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นไปอีก หรืออยู่ในภาวะที่ดีที่สุดที่เรียกว่า optimal health เพื่อป้องกันโรคตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็ยืดช่วง health span ของเราให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้
เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการซ่อมมาเป็นการสร้างเสริมนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วถ้าเราจะเน้นสร้าง wellness โดยเฉพาะเรื่องจัดการไขมันกับสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยกลยุทธ์สำคัญคืออะไรบ้างครับ
หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือต้องให้ความสำคัญกับกล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อเนี่ยไม่ใช่แค่ส่วนที่ทำให้เราขยับตัวได้นะ แต่มันเหมือนเป็นเตาเผาพลังงานหลักของร่างกายเลย แล้วก็ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากๆ เพราะกล้ามเนื้อสามารถเก็บน้ำตาลกลูโคสได้ถึง 80%ของที่ร่างกายรับเข้ามา
80%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เยอะมาก ดังนั้นการมีมวลกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยจำเป็นมาก ๆ ต่อการมี health span ที่ดี
มีข้อมูลที่เราดูมาด้วยใช่ไหมครับ ว่ามีเซลล์ตัวหนึ่งชื่อ FAPS อะไรสักอย่างเนี่ย ที่ถ้าเราไม่ค่อยขยับตัว แล้วก็กินพลังงานเกิน มันจะเปลี่ยนเซลล์ต้นกำเนิดในกล้ามเนื้อ ให้กลายเป็นเซลล์ไขมันได้เลย
ใช่ค่ะ เซลล์ FAPS นี่แหละค่ะ
โห แสดงว่าแค่คุมน้ำหนักอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ต้อง active ต้องรักษากล้ามเนื้อไว้ด้วย ไม่งั้นกล้ามเนื้อจะกลายเป็นไขมันแทน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ วิธีป้องกันไม่ให้เซลล์ FAPS ทำงานแบบที่เราไม่ต้องการก็คือ ต้องเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องคู่กับการคุมอาหารที่ดีด้วยค่ะ เน้นอาหารที่มีสารอาหารสูงหรือ nutrient dense โปรตีนต้องถึงเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยให้อิ่มนานด้วย ส่วนคาร์โบไฮเดรตกับไขมันก็ต้องจัดการให้เหมาะสมให้สมดุลกัน
แล้วพวกวิธีเฉพาะทางอย่าง IF หรือ Keto ล่ะครับ พอจะช่วยได้ไหม
พวกนั้นก็อาจจะเป็นเครื่องมือช่วยได้อย่างหนึ่งค่ะสำหรับบางคนนะ แต่ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ทางแก้สำเร็จรูปสำหรับทุกคน แล้วก็ควรทำภายใต้ความเข้าใจที่ถูกต้อง หรือมีผู้เชี่ยวชาญดูแลก็จะดีกว่าค่ะ
เข้าใจครับ แสดงว่าเป้าหมายระยะยาวจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ลดน้ำหนัก ซึ่งมันอาจจะชั่วคราว แต่คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทั้งการกิน การใช้ชีวิต ให้มันยั่งยืนเพื่อสุขภาพดีจริง ๆ ในระยะยาว พวกทางลัดอย่างยาลดความอ้วนอะไรพวกนี้ก็คงไม่ใช่คำตอบที่ดี
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ การเปลี่ยนโฟกัสจากแค่อายุขัยมาเน้น health span การเข้าใจว่าความอ้วนจริง ๆ มันคือเรื่องไขมันไม่ใช่แค่น้ำหนัก การตระหนักถึงความสำคัญมาก ๆ ของกล้ามเนื้อ แล้วก็การหันมาดูแลสุขภาพเชิงรุกแบบ wellness นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญ เพราะไอ้ช่องว่างเกือบ 10 ปี ระหว่างอายุขัยกับ health span ที่เราคุยกันตอนแรกนั่นนะคะ มันอาจจะหมายถึงภาระค่าใช้จ่ายสุขภาพที่สูงขึ้นเยอะ แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ลดลงในช่วงท้ายๆด้วย การลงทุนกับ Health Span วันนี้ก็คือการลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของเราเองค่ะ
ครับ ฟังแล้วก็อยากชวนให้ทุกคนลองมองสุขภาพตัวเอง ให้ลึกกว่าแค่ตัวเลขบนตาชั่งดูนะครับ ลองดูเรื่ององค์ประกอบร่างกาย สัดส่วนไขมัน กล้ามเนื้อกันบ้างก็น่าจะดี
ค่ะ แล้วก็ขอฝากข้อคิดปิดท้ายไว้นิดนึงนะคะว่า อาหารที่เรากินวันนี้อาจจะเป็นยาหรืออาจจะเป็นยาพิษก็ได้ การเลือกของเราในทุกๆ มื้อเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวของเราโดยตรงเลยค่ะ ว่าจะนำเราไปสู่สุขภาวะที่ดี หรือจะค่อยๆ สะสมความเสี่ยงโรคเรื้อรังไปเรื่อยๆ ในอนาคต